เป็น step ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเป็น ขึ้นทีละสิ่ง อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมปล่อยคิวเข้าตรงนี้
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณคริสหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
และช่วงเวลานี้นะคะหลายๆท่านนะคะเพิ่งไปนะคะร่วมสนุกนะคะเล่นเกมแล้วก็สุดฟินแบบ
ใช่ครับ
exclusive กับคุณคริสไปแล้วช่วงเวลานี้ก็สุดฟินแบบใกล้ชิดไม่แพ้กันเพราะว่าจะมี
ครับ
moment ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดด้วยเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้ไปร่วมสนุกกับแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สนุกดีครับ เวทีกว้างมากครับ
กว้างมากนะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะอยากจะให้คุณคริสนะคะบอกเล่าว่าอาหารแมววิสกัสนั้นถูกใจคุณคริสแล้วก็สำหรับลูกๆคุณคริสอย่างไรบ้างคะ
ใช่ อาจจะไม่รู้ว่าจะถูกใจผมหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่เคยลองทานเลยครับ แต่ว่าน้องแมวเนี่ยถูกใจแน่นอน
นี่เลยค่ะ
ใช่ครับ
เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะมีตัวอะไรบ้างนะคะ A
A B C ฮะ
B C นะคะ
อันนี้ตัว O ป่ะฮะ อ๋อไม่ใช่
อันนี้เป็นลูกบอลนะคะ
อ๋อลูกบอลครับผม
นี่เลยค่ะวิสกัสโฉมใหม่แล้วก็สูตรใหม่นะคะที่ให้ทุกคนได้พิสูจน์3สัญญาณสุขภาพดีของน้องแมวรักแท้ดูแลได้ด้วยอะไรนะคะ
ครับ
รักแท้ดูแลได้ด้วยวิสกัสค่ะ A ก็คือนะคะ Active สดใสร่าเริง B ก็คือ Beauty Coat ขนสวยงามๆน่ากอดและ C ก็คืออะไรนะ
เคลียร์อายตาสวยสดใสครับ
Clear Eye ใช่ตาสวยสดใสได้เลยค่ะและถึงเวลาตอนนี้แล้วนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะอยากจะได้ร่วมสนุกแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ moment ผู้โชคดีนะคะที่จะได้มาถ่ายภาพนะคะกับคุณคริสนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอ standby ก่อนนะคะสำหรับ10ท่าน10ท่านนะคะต้องขอเป็นคิวนะคะที่อยู่ด้านหน้าเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียกตามคิวเลยนะคะสักครู่นะคะท่านแรกนะคะหมายเลข1ค่ะคิวหมายเลข1อยู่ไหนคะหมายเลข1นะคะคุณละไมรัตน์ค่ะ คุณละไมรัตน์เรียนเชิญได้เลยค่ะ คุณละไมรัตน์อยู่ไหนคะยกมือเลยค่ะ กล้องจะมี2ช็อตนะคะ ค่ะมาหาคุณพี่ด้านนี้ก่อนนะคะคุณละไมรัตน์นะคะ ยื่นบัตรคิวยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ คุณกมลวันมา standby ด้านขวามือของเวทีได้เลยค่ะ
อาจจะไม่ได้มีเวลาถ่าย
และท่านที่3คุณสิรินันท์นะคะออกมายืนรอด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ท่านที่4คุณจุฑาพรท่านที่5คุณนภาพรค่ะท่านที่6นะคะคุณธีรดา
หกท่านก่อนหกท่านก่อน
ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านที่หนึ่งก่อนได้เลยนะคะ โมเมนต์ถ่ายรูปสุดฟินแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ 20 ท่านผู้โชคดีด้วยค่ะ ได้ค่ะ และเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์พูดคุยกับคุณคริสเล็กๆ น้อยๆด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เหมือน 20 ท่านเมื่อสักครู่นี้ที่ได้ถ่ายรูปสุดฟินกับคุณคริสค่ะ สามารถนะคะติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของ Whiskas Thailand ด้วย ค่ะเดี๋ยวให้คุณคริสนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมสุดพิเศษนี้
ถามพวกเขาดีกว่าว่าโอเคไหม โอเค
<laughs> ได้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณคริสนะคะ บอกเล่าหน่อยได้ไหมว่าน้องแมวของคุณคริสนั้นนะคะทำไมถึงชอบทานวิสกัสแล้วก็ชอบวิสกัสแบบเปียกหรือว่าแบบเม็ดคะ
แมวที่บ้านชอบแบบเปียกครับ
ชอบแบบเปียก
คือถ้าโยนเพาส์ลงไปหรือว่าฉีก Tasty Mix ลงไปเนี่ยหมดเร็วมาก
หมดเร็วมากแล้ว
ใช่แล้วก็ผมสัมผัสได้เองนะว่า
ได้
น้องแมวที่บ้านชอบแบบไอตัวน้ำของที่อยู่ใน
อื ม
Tasty Mix อ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
เขาจะซดน้ำหมดก่อนเลยใช่ครับ
โอ้โห นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ
ใช
เป็น Whiskas Tasty Mix ค่ะ
่
มีทั้งเนื้อไก่นะคะ
ใช่ครับ
เนื้อผัก แล้วก็เนื้อปลาพร้อมสารอาหารที่ครบถ้วนเลย แล้วคุณคริสได้ให้เป็นอาหารชนิดเม็ดกับน้องด้วยไหมคะ
ให้ครับก็จะเทอาหารเม็ดไว้ทั้งวัน
อืม
แต่ว่าอาหารเปียกเนี่ยจะให้ตอนเช้ากับตอนเย็นครับ
ค่ะ แล้วแมวของคุณคริสถามได้ไหมคะว่าตัวไหนที่กินจุที่สุดเลยคะ
พลูโตครับ
โอ้
ใช่เป็นแมวสฟิงค์
เป็นแมวสฟิงค์นะคะ
ใช่ครับแมวสฟิงค์มันกินเยอะอยู่แล้วใช่ครับ
กินค่ะ แล้วก็คุณคริสนะคะ มีคำแนะนำอยากจะบอกแฟนๆไหมคะว่าอยากจะให้น้องแมวกินเก่ง แล้วก็สุขภาพดีเหมือนพลูโตค่ะ
เรื่องความกินเก่งเนี่ย มันอาจจะเหมือนคนก็ได้อะเนาะถ้าเกิดว่าเราเจออาหารที่ถูกปากมันก็อาจจะกินเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมว่ามันขึ้นอยู่กับน้องแมวบางตัวด้วยบางตัวกินเก่งมากบางตัวห่วงสวยกลัวหุ่นไม่ดีอะไรเงี้ยก็เหมือนกับคนเลยครับเพราะฉะนั้นก็สังเกตจากน้องแมวที่บ้านได้เลยครับเพราะว่าที่บ้านคริสก็มีแมวที่กินเก่งมากแล้วมีแมวที่ไม่ยอมกินข้าวเพราะว่ากลัวหุ่นไม่ดีก็มีฮะใช่ไข่ดาว
อืม นั่น เนี่ย ไข่ดาวใช่ไหม
ไข่ดาวไม่ยอมกินเพราะเดี๋ยวกลัวไม่สวย
ไข่ โอ้
โอ้มาฟินตอนนี้พุงเดินไปทีพุงลากไปด้วยเลยนะฮะตอนนี้มาฟินครับ
<laughs> นี่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลือกอาหารน้องแมววิสกัสได้นะคะ เพราะว่าสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกช่วงของน้องแมวทุกวัยด้วยที่สำคัญนี่เลยค่ะ
ครับ
โฉมใหม่ปรับสูตรใหม่นะคะ ให้ทุกคนได้พิสูจน์สัญญาณสุขภาพดี 3 ข้อมี
อืม
A B C A คืออะไรนะคะ นี่มีคำตอบอยู่ข้างหลังนะคะ
<laughs>
แล้ว B ล่ะคะ และ C เลยคะ เออ
เหมือนเรามาทัศนศึกษากันเลยเนาะเอากระเป๋านักเรียนมากันไหมคะทุกคน
ค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากเลยนะคะอ่ะและเดี๋ยวให้คุณคริสนะคะได้ฝากผลงานตอนนี้ด้วยที่จะให้แฟนๆได้ติดตามกันเลยค่ะ
ครับ ครับผมก็ มีอะไรบ้างนะ <laughs> อ๋ออันนี้เนี่ยวิสกัส present นะฮะ วิสกัส present นะครับผมพิริยา Party Begin Again นะครับก็ขอบคุณทางวิสกัสด้วยที่มาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้กับ คอนเสิร์ตของคริสสิงโตด้วยนะครับแล้วก็จริงๆมีรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะกำลัง on air อยู่ด้วยครับแล้วก็ The Me Series นะครับก็ฝากด้วยครับน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันที่ Facebook ของ Whiskas Thailand ด้วยนะคะ
อ๋อ ผมฝากภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งจริงๆทุกคนเหมือนรู้เยอะกว่าผมอีกนะฮะ ผมทุกคนฝากงานไว้กับผมได้ไหม <laughs> ฝากภาพยนตร์ด้วยครับน่ารักมากมากมากของพี่หม่ำครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่านสามารถติดตามกิจกรรมสุดพิเศษนี้ได้ที่ Facebook ของ Whiskas Thailand ค่ะ และบอกไว้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์มี
ครับ
Exclusive แบบสุดฟินแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวจะให้คุณคริสนะคะ ไปเซ็นลายเซ็นที่รูปถ่ายที่เราถ่ายกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และเดี๋ยวคุณคริสจะกลับมาแจกที่พวกท่านที่ผู้โชคดีอยู่ที่บูธนี้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณคริสมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณคริสด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทีมงานกำลังปริ้นอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขณะรอนะคะตอนนี้ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้สำหรับ 10 ท่านนะคะ ที่เหลือที่เป็นผู้โชคดีนะคะ ตอนนี้ใครที่มีบัตรคิวอยู่ในมือแล้ว ยกมือหน่อยได้ไหมคะ ยกมือหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ เรียกทีละหนึ่งท่านค่ะ บัตรคิวท่านที่หนึ่งยกมือเลยค่ะแทน
กันนะกันครับ แต่ป้าคงเอาไปขึ้นแล้วแหละไม่ให้ป้าที่บ้านไปแล้วแต่เงินมาไม่ถึงเราเลย